เอาละครับจิ๊กโก๋สุพรรณพังงาสู้ศึกแล้วครับ ด้วยอาวุธเพลงระดับจักรพรรดิเพลงลูกทุ่ง ซึ่งถ้าไม่เก๋าจริง ไม่กล้าหยิบมาใช้อย่างแน่นอนในเพลงมนต์รักลูกทุ่ง มาดูกันละครับว่าเขาจะร้องได้สมกับที่เลือกเพลงใหญ่เพลงนี้มาหรือไม่
หอม เอ่ย หอมดอกกระถิน รวยระรินเคล้ากลิ่นกองฟ้า เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเท้ายานา มองเห็นบ่วง สราง ลอยปริ่มริมบึง อยากจะเด็ดมาดอมหอมหน่อย ลองเอื้อมมือค่อยๆก็เอื้อมไม่ถึง อยากจะแปลงร่างเป็นแมลงผู้พึ่ง แปลงได้ จะบินไปคลึง เคล้าเจ้าบัวตูมบัวบาน
แม่แชมป์ครับดูท่าจะเจอของโหดเข้าให้แล้วทั้งน้ำเสียงและลูกคอมาเต็มขนาดนี้มาดูกันครับว่าเธอจะเลือกอาวุธไหนมาต้านเพลงระดับจักรพรรดิเพลงลูกทุ่งในครั้งนี้
หอม ดิน เคล้ากลิ่นไอฝน อวนละคน หอมแก้ม นงคราน คลุยเป่าแผ่วพลิ้วผ่านทิวแถวต้นตาล มนรักเพลงชาวบ้าน ลูกทุ่งแผ่วมา ได้คันเบ็ดสักคันพร้อมเหยื่อ มีน้องนางแก้มเรือนั่งเคียงตกปลา ทุ่งรวงทองของเรานี่มีคุณค่า มนรักลูกทุ่งบ้านนา หวานแววแผ่วดังกังวาน โอ้ เจ้าช่อนกยุง แววเสียงเพลงมนรักลูกทุ่ง สำหอมน้ำปรุง ที่แก้มนงคราน
พี่โกกับใจนะคะว่าถูกใจคณะกรรมการหรือเปล่านะคะขอเชิญพี่ จิ้งหรีดค่ะ
ค่ะน้องต้อมนะคะ
พี่โกกับจิ้งหรีด
มนต์รักลูกทุ่งวันนี้ถ่ายทอดค่อนข้างดีเลยนะคะแต่วันนี้เสียงหนูนุ่มเสียงดีพี่ชื่นชมนะคะถ้าจะให้เพิ่มนิดเดียวไม่ขออะไรมากเลยนะคะอยากให้ มีลูกคอที่ขยี้ขึ้นมาอีกนิดนึงนะแล้วก็พริ้วอีกหน่อย ดีค่ะวันนี้ชมค่ะ
นะฮะเลือกเพลงนี้มาเขย่าบัลลังก์แชมป์ครับเป็นเพลงทรงประกวดเป็นเพลงใหญ่เป็นเพลง อันทรงคุณค่าของครูบาอาจารย์นะครับเพลงนี้ถือว่าเป็นเพลงลูกทุ่งแท้ซึ่งมีมนต์ขลังและมีคุณค่ามากๆนะครับผม มันต้องเข้าให้ถึงอารมณ์นะครับถึงจะฟังไพเราะถ่ายทอดบทเพลงนี้เนี่ย หอมเอ่ยหอมดอกกระถินขึ้นมาเนี่ยคือมันจะเกือบหอมแล้วที่พี่ฟัง แต่มันเหมือนว่ามันยังกักกักอยู่ มันยังหอมแบบกลิ่นมันยังไม่มาเตะจมูกให้เต็มที่อ่ะ หอม เอ่ยอย่างเงี้ยหอมดอกกระถิน มันเหมือนว่ามันยังอีกนิดนึงนะครับผมแต่ลูกเอื้อนลูกอะไรเนี่ยถือว่าเก็บรายละเอียดได้ดีทีเดียว
หอมเอ่ย หอมดอกกระถิน รวยระรินเคล้ากลิ่นกองฟ้า
คืออยากให้อารมณ์มัน มากกว่านี้พลุ่งพล่านกว่านี้เหมือนเราฟังแล้วเนี่ยเรายังมองลางๆว่าต้อมเนี่ยกำลังสื่อสารถึงท้องไร่ท้องนากลิ่นโคลนสาบควาย ตรงนี้เรายังเห็นลางๆเรายังเห็นไม่ชัด นะครับผมถ้าชัดกว่านี้ จะสมบูรณ์มากนะครับแต่แค่นี้ก็ถือว่าทำได้ดีครับ
ต้อมนำงานเพลงที่ ได้รับยกย่องว่าเป็นจักรพรรดิของเพลงลูกทุ่ง พูดคำนี้ไม่เป็นการกล่าวเกินความจริงเลยเพราะว่าเป็นจุดบรรจบของความยิ่งใหญ่ในวงการลูกทุ่งมารวมกันที่เพลงนี้ คนเขียนคือครูไพบูลย์บุตรขันก็คือสุดยอดของครูเพลงลูกทุ่ง อันต่อมาก็คือร้องโดยไพวันลูกเพชร ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นลูกทุ่งที่เสียงนุ่ม และเวลาถ่ายทอดเพลงที่ชมบรรยากาศร้องได้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นวันนี้ถามว่าเลือกอาวุธมาถล่มบัลลังก์แชมป์นี่ หนักหนาสาหัสไหมมันไม่ใช่ขีปนาวุธไม่ใช่รถถัง ไม่ใช่ปืนกลแต่นี่คือกองทัพ ยกมาทั้งหมดเลย หนักแน่นอนในแง่ของวิธีคิดนะครับที่พูดทั้งหมดนี่คือความยิ่งใหญ่ของเพลงนี้เพราะฉะนั้นต้อมเลือกเพลงนี้ยิ่งใหญ่แล้วถูกต้องแล้ว และก็ที่ครูเห็นด้วยมากๆก็คือสอดคล้องกับเสียงของต้อม รวมทั้งการร้องด้วย ก็ร้องจากใจไม่รู้สึกว่าต้อมเสแสร้งหรืออยากแสดงอวดเก่งใดๆ มาถูกต้องหมด แต่สิ่งที่เป็นปัญหาในวันการร้องวันนี้ก็คือบาดแผลการคลุมหางเสียงไม่อยู่ โดยเฉพาะลงท้ายนะครับบัวตูมบัวบาน หางบาน เนียนมาดีๆแล้วเพี้ยน
อยากจะแปลงร่างเป็นแมลงผู้พึ่ง แปลงได้ จะบินไปคลึง เคล้าเจ้าบัวตูมบัวบาน
รวมๆแล้วเสียงน่าฟัง มาจากใจ นะฮะแต่การเข้าถึงยังถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องมีการบ้าน นะครับแต่ก็ถือว่าด้วยความใหญ่ของเพลงด้วยความใหญ่ของเสียงและความตั้งใจของต้อมเป็นภาระหนักสำหรับน้องอายครับ